ภายในเหมือง มีร่องรอยการปีนขึ้นไปบนหน้าผา ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าคิดเอาไว้ ฉนวนไฟ หญ้าแห้ง ไม้ กองไฟ พริกแห้ง พริกแดง ออกมาแล้ว อย่าตื่นตระหนก ข้าเป็นคนทำเอง อีกไม่นานโจป้าจะถูกบังคับให้ออกมา เตรียมพร้อมรบเถอะ ทำไมเจ้าถึงถอดเสื้อผ้า ชุดขุนนางป้องกันไม่ควรสวมชุดมือใหม่ <coughs> บัดซบ ไอชาติชั่วคนไหนเป็นคนทำฟ้าอาตาของข้า โหดเหี้ยม ไม่คิดเลยว่าเขาจะคิดวิธีสกปรกเช่นนี้ขึ้นมาได้ เขาเป็นปีศาจหรือ เขายังมีแผนการอย่างอื่นอีกหรือไม่ สำเร็จ โดนอะไร กำดักจับสัตว์ไง ภายในถ้ำเต็มไปด้วยควัน จึงบดบังทัศนวิสัยภาพ ยิ่งไปกว่านั้นควันยังเผ็ดร้อน ซึ่งทำให้โจป้าสำลักออกมา เป็นไปไม่ได้ที่จะสับสังเกตกับดักสัตว์ เขาคิดวิธีเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ระวัง มาแล้ว โจป้า สภาพอ่อนแอ เลเวล ยี่สิบห้า พลังชีวิต ห้าพันหกร้อยทับเจ็ดพัน บัดซบ เป็นฝีมือของเจ้างั้นหรือ เขามีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงด้านซ้าย โจมตีไปที่จุดๆนั้น เจ้าตัวบัดซบ ข้าจะฆ่าเจ้า เลเวล ยี่สิบห้า แข็งแกร่งจริงๆ แค่ฝ่ามือเดียวทำเอาข้าหายใจแทบไม่ออกเลย อย่าปะทะตรงๆละกัน โชคดีที่ทักษะกระบี่ของข้าดีขึ้น ร่างกายจึงตอบสนองได้เร็วกว่าเมื่อก่อนมาก อย่าโจมตีตรงๆ ใช้อาวุธลับ ไม่เคยใช้ทักษะลับ บัดซบ ห่วยแตก อย่าเพิ่งถอดใจ โจมตีเขาต่อไป มาดูกันซิว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน เด็กเหลือขอ อย่ามาดูถูกกันนะ มันได้ผล โจมตีต่อไป ให้ตายเถอะ คนคนนี้จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว โจมตีตั้งนาน เลือดเพิ่งลดไปแค่สามร้อย ไม่ต้องกังวลไป ระบบไม่มีทางมอบหมายภารกิจที่ไม่มีทางสำเร็จ เอ้ย แย่แล้ว ดึงออก หากเขาดึงออกตอนนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของเขาคงจัดการพวกเราได้อย่างง่ายดายข้าต้องหยุดเขา หลบได้ สร้างความเสียหายเป็นสองเท่า กำลังหมดสติ โอกาสนี้ ข้าจะจัดการเขาเอง เคสกระบี่วีรสตรี ใสสีกลุ่มดวงใจ ข้าโจมตีอย่างหนักหน่วง บอสไม่ได้จัดการได้ง่ายๆจริงๆด้วย มันได้ผล การโจมตีเมื่อสักครู่ทำให้ข้าสูญเสียพลังงานไปสองสามส่วน หากโจมตีครั้งถัดไป ข้าต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ ถึงเวลามาตัดสินแล้ว ลงมือกันเลยเถอะ เอาอาวุธลับของข้าไปกินซะ ตะโกนซะดัง บอกว่าอาวุธลับ ช่างน่าขัน อาวุธลับคืออะไร เกลือโจมตีต่อเนื่อง ไอ้สารเลว ข้าไม่ยอมโดนหลอกเป็นครั้งที่สอง รอบนี้เป็นพริกป่น ให้ข้าลองบ้าง ไม่เจ็บ ที่เจ้าโยนไปคืออะไร ผงยี่หร่า แม่หนู นี่เจ้าอยากกินแพะย่างอย่างนั้นหรือ เขาจนมุมแล้ว มาปิดฉากกันเถอะ หยุด ผิวหนังของเขาเต็มไปด้วยเลือด เจ้าสังหารผู้เฒ่าหลี่หรือ ที่แท้ก็มีร่องรอยการตายของผู้เฒ่าหลี่อย่างนั้นหรือ กฎของธรรมชาติมีเหตุและผล เดิมทีข้าเป็นจอมยุทธในยุทธภพ แต่ว่าใต้หล้านี้มีคนชั่วมากเกินไป ครอบครัวของข้าถูกโจรชั่วสังหารอย่างโหดเหี้ยม หลังจากสอบถามอยู่หลายวัน ก็พบว่าผู้ที่สังหารครอบครัวข้าก็คือ หัวหน้าค่ายดอกบัวที่แม่นามว่าหลินเจ๋อเฟย ชายผู้นี้มีพลังยุทธที่สูงส่ง และมีเคล็ดวิชากระบี่ไร้เทียมทาน ตัวข้านั้นแฝงตัวเข้าไปในเขาดอกบัว เพื่อค้นหาโอกาสแก้แค้นหลินจือเฟย เพื่อที่จะใกล้ชิดหลินจือเฟย ข้าได้สังหารผู้บริสุทธิ์ไปมากมาย จนได้เป็นบ้านสามค่ายหูภูเขา จนวันหนึ่งข้าได้มีโอกาสสังหารหลินจือเฟย แต่น่าเสียดายที่โจรชั่วพวกนี้มีวรยุทธ์สูงส่ง ข้าได้รับบาดเจ็บจึงหนีออกมาจากภูเขา และได้พบกับสหายเก่า ผู้นั้นก็คือผู้เฒ่าอี้เสี่ยวจื้อ ผู้เฒ่าอี้เสี่ยวจื้อดีต่อข้าเป็นอย่างมาก และให้ที่หลบซ่อนกับข้า แต่เมื่อรู้ว่าข้ามีเคล็ดวิชากระบี่ที่สามารถของใต้ล่าได้ ข้าก็เกิดความคิดอันชั่วร้าย ข้าได้ลอบสังหารเขาได้จัดฉากทำเหมือนเขาฆ่าตัวตาย สืบหาสาเหตุการตายของพ่อเฒ่าหลี่สำเร็จ ค่าประสบการณ์หนึ่งพัน ค่าตบะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเงิน ภารกิจเสร็จแล้ว คนชั่วอย่างข้าสมควรแล้ว ที่จะต้องจบลงเช่นนี้ ตอบแทนบุญคุณด้วยความโหดเหี้ยม ข้าเคียดแค้นไอ้ชั่วหลินจือเพย ภารกิจสำเร็จแล้ว สังหารบอสโจป้าเลเวลยี่สิบห้าได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ สามพัน แต้ม ค่าตบะสามร้อยแต้ม สังหารมหาโจรล้ำน้ำโจป้าสำเร็จ บรรลุภารกิจตามจับโจป้า รับเงินค่าประสบการณ์ ห้าพัน แต้ม ค่าตบะสี่ร้อยแต้ม เงินห้าสิบเหรียญเงิน ประกาศจากระบบผู้เล่นเย่เว่ยเหมิง ศิษย์จากสำนักมือปราบเทพ และผู้เล่นใหม่ซานเย่ สังหารบอสโจป้าเลเวลยี่สิบห้าสำเร็จในครั้งแรก ได้รับรางวัลค่าชื่อเสียงในยุทธภพ สี่ร้อย แต้ม ค่าผลงานของสำนัก สี่ร้อย แต้ม ประกาศจากระบบผู้เล่นเย่เว่ยเหมิง ศิษย์จากสำนักมือปราบเทพ ในที่สุดก็ได้ออกทีวี นี่เป็นครั้งแรกของข้า หรือว่าค่าหัวของโจป้าจะแพร่กระจายไปทั่วล่า เมื่อสามารถจัดการเขาลงได้ ค่าหัวจึงหารเท่าๆกัน หากเป็นแบบนั้น ระบบก็จู้จี้จุกจิกเกินไป พูดเรื่องนั้น ทำไมเจ้าถึงรีบมาฟังเขาเล่ากันกำลังสนุกเลย เขาสารภาพผิดแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปล่อยให้เขามีชีวิต รีบฆ่าเขาให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน เขาพูดไม่ผิดเลย ท่านคือ โยจิน อดีตผู้บัญชาการองครักษ์เสือแพร ปัจจุบันรองหัวหน้าสำนักมือปราบเทพ ที่แท้ก็ใต้เท้าโยนี่เอง ท่านคงอยู่ที่นี่มาตลอด เป็นเพราะข้าทำภารกิจนี้ได้ดี จึงมอบรางวัลให้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ว่าเจ้าได้รับรางวัลสองเท่าหรอกหรือ ความแข็งแกร่งของโจป้า ไม่ใช่คนที่พวกเจ้าจะจัดการได้ ข้ามาที่นี่เพื่อจับเขา แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นบุคคลที่มีพรสวรรค์เช่นเจ้า นับเป็นเรื่องที่ดียิ่ง อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกก็ไม่บอก ปล่อยให้ข้าลำบากแทบตาย ภารกิจก็แค่การลอกเขาออกมาจากถ้ำเท่านั้น สาวน้อย ข้าสังเกตเห็นเจ้ามาก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะไม่ได้เก่งกาจเท่าเย่เว่ยเหมิง แต่ก็นับว่าไม่เลว นี่เป็นรางวัลพิเศษของเจ้า หากเจ้าสนใจสามารถไปรายงานตัวที่สำนักมือปราบเทพ ที่เมืองเปื้อนเหลียงนครหลวงทางตะวันออกได้ แม้ว่าสำนักมือปราบเทพจะไม่มีวิทยายุทธใดๆเลย แต่ก็มีทักษะลับที่สามารถชดเชยได้ เย่เว่ยเหมิง เจ้าน่าจะรู้ดีใช่ไหม เออ จิ้งจอกเข้าเจ้าคนหลอกลวง ก่อนะ สำนักมือปราบเทพเป็นสำนักลับ ย่อมแตกต่างจากสำนักอื่นๆอยู่แล้ว หล่อเท่เกินไปแล้ว เขาแก่งๆขนาดไหน โอกาสอยู่ตรงหน้าสาวน้อย หวังว่าเจ้าจะคว้ามันเอาไว้นะ เจ้าจะหาหรือให้ข้าหา จริงๆแล้วข้าไม่เคยค้นศพของบอสมาก่อน และไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมีโชคหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่ข้าเล่นเกมอื่น ข้าก็ค่อนข้างโชคดี เจ้าเชิญก่อน ขอบคุณ เขาไว้ใจในตัวข้า เขาไม่กลัวว่าข้าจะขโมยของ drop ในตัวบอสหรือ ข้าปรับให้ของที่ drop ในตัวบอสส่งมาที่หัวหน้าทีมแล้ว <laughs> ฝ่ามืออัศนีบาท เคล็ดวิชาฝ่ามือระดับกลาง เสียงดังเหมือนสายฟ้า รวดเร็วว่องไว น่าสะพรึงกลัว กำหนดการฝึกพลังฝน กำลัง หกสิบ ท่าล่าง แปดสิบ แปดเก้าไล่หันคางคก วิชาตัวเบาระดับต้น วิชาตัวเบาที่เลื่องชื่อไปทั่วยุทธภพ เกินสามัญสำนึกที่กำหนดฝึกฝน แก่นกระดูก สามสิบ ท่าล่าง ห้าสิบ สนับเหล็ก สนับมือแพร่ความเย็น โจมตี หกสิบ ดาเมจเย็นบวกหนึ่ง เงิน สองเหรียญทอง สามสิบสี่ ตำลึง ไม่ว่าจะฆาตกรที่ฆ่าผู้เฒ่าหลี่หรือว่าสังหารโจป้าได้ ผลงานล้วนมาจากเจ้า งั้นเจ้าก็เลือกก่อน เลือกคนละชิ้นตามธรรมเนียมเถอะ ข้าเอาสิ่งนี้ นี่มัน งั้นข้าเลือกเคล็ดวิชาฝ่ามืออัศนีบาท งั้นข้าเลือกแปดเก้าไล่ทันคางคก ส่วนเงินพวกเราแบ่งเท่าๆกัน แล้วศพของโจป้าจะจัดการอย่างไร ข้ามีวิธีจัดการ เจ้ากำลังทำอะไร นี่เป็นทักษะหนึ่งที่ข้าได้เรียนรู้มาจากสำนักมือปราบเทพ วิธีการเก็บศพ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ไม่จำเป็นต้องเก็บศพไว้ แต่นี่คือเกม ก็เหมือนเก็บเอาไว้ในกระเป๋า ศพมีความสมบูรณ์ในระดับสูง สะดวกที่จะใช้เป็นหลักฐานในการไขคดี ร่างกายของโจป้ายังเอาไปทำอะไรได้อีก ทักษะต้องฝึกฝน ไว้ค่อยเอาไปฝังทีหลัง เดี๋ยวข้าช่วย รอสักครู่ ข้าเอาพวกก่อน ขอบคุณ ซื้อให้ข้าด้วย ตระหนักรู้กำลังภายใน บันทึกการฝึกฝนกำลังภายในของแรงตาเดียวโจป้า เพิ่มค่าประสบการณ์ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม ลำดับต่อไปก็ฝังศพของเจ้า สวนของนี่ข้าจะเก็บเอาไว้เอง พวกสองเล่ม ข้าเสียเงินไปสิบเหรียญทองแดงเชียวนะ ข้ารอเกือบครึ่งชั่วยาม แต่สิ่งที่ได้รับคือซาลาเปาสองลูก ช่างเป็นเด็กที่โง่เขลา ข้าไม่มีทางให้ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อของกับข้าเด็ดขาด อาเหมิง บอกข้าได้ไหม เกี่ยวกับทักษะเฉพาะของสำนักมือปราบเทพ ทักษะของสำนักทำให้นางรู้สึกสงสัยว่าจะให้นางทิ้งวรยุทธ์ไปได้หรือไม่ นางยังคงมีความระเคืองใจ ที่นางจะกระตือรือร้นที่จะช่วยข้าเช่นนี้ นางคงอยากให้ข้าชี้แจงอะไรแก่นาง ทักษะของข้าค่อนข้างดี และในความคิดของข้า มันสามารถชดเชยวิทยายุทธที่เสียไปได้ นางเข้าร่วมสำนักมือปราบเทพ จะมีสี่ทักษะให้เจ้าเลือก ฟ้า ดิน คน ผี ที่ข้าเลือกคืออักษรฟ้า โอ้ ขอบคุณที่ชี้แนะ อาเหมิง เฮ้อ ติดกำลังอีกคนแล้ว ชุดแบบนี้น่าเบื่อ เดี๋ยวข้าจะร้องเพลงให้ฟัง จะได้เปลี่ยนบรรยากาศดีหรือไม่ แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน ตะวันส่องแสง ฟ้าดินกว้างไกล ใต้เขาเชี่ยวน้ำไหล คดเคี้ยวเลี้ยวสิบแปดโค้ง ข้ามาส่งเจ้าได้แค่นี้ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ขอบคุณ สวัสดิการของสำนักก็ไม่เลวเลยทีเดียว เครื่องแต่งกายกับห้องพักไม่มีค่าใช้จ่าย มาดูกันว่าวันนี้ข้าได้อะไรบ้าง แม้ว่าจะเป็นระดับต้น แต่ก็เป็นวิชิตวิชาตัวเบา ตบะเปลี่ยนเป็นค่าประสบการณ์ของทักษะยุทธ ตบะแปดร้อย เพียงแต่ว่ามันได้มายาก มีแต่ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ เคสชำระปานไม่เข้าขั้น เย่เว่ยเหมิงเลเวลสิบสาม พลังชีวิต หกร้อยแปดสิบทับหกร้อยแปดสิบ กำลังภายใน ห้าร้อยสามสิบทับห้าร้อย สามสิบ พละกำลังหกสิบหกความแข็งแกร่งหกสิบหก ท่าล่างหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ความว่องไวหกสิบหกสติปัญญายี่สิบห้าค่าตระหนักรู้ยี่สิบแปด เลเวลหกค่าประสบการณ์ สามสิบสองทับสามพันสองร้อย พลังชีวิตบวกสามร้อยกำลังภายในบวกสามร้อยความแข็งแกร่งบวกสามสิบพละกำลังบวกสามสิบท่าล่างบวกสามสิบความว่องไวบวกสามสิบเคล็ดวิชากระบี่วีรสตรีไม่เข้าขั้นเลเวลหกสิบ แปดเก้าไร้ทันคางคุกระดับต้นเลเวลสามค่าประสบการณ์ศูนย์ทับหนึ่งพันท่าร่างบวกหกสิบ ครั้งนี้ได้ผลประโยชน์กลับมาไม่น้อยเลย ทำไมรู้สึกว่าสามารถนำมาปฏิปต่อเป็นรูปภาพได้มีแต่จะต้องลองดูเท่านั้นเป็นรูปทิวทัศน์ห้าภาพจริงด้วยนี่คืออะไร ดวงตะวันโผล่พ้นไถซานทะเลเมฆขาวโพลนดุจจานหยก แสงยามสายันสาดส่องทะเลเหลืองสายผ่านทองไทซัวเป็นไฉเชี่ยวชะอุ่มกว้างไกลธรรมชาติสรรสร้างลุ่งเงาลุ่งอรุณ เมฆขาวสาวสองใจเพิงวิหกวินลับยืนอยู่บนภูเขาขุนเขาดูแลเด็ก หากทำเครื่องหมายที่กระดาษบนลูกเต๋าทั้งห้าสิบสี่ชิ้น ก็จะค้นพบบนทวีปภาพวาด นี่คืออะไรหากทำลายลูกเท่ามันคงไม่ออกมาสินะ ผู้เฒ่าหลี่เป็นผู้อาวุโสที่มีฝีมือสูงส่งในยุทธภพลายมือคงไม่เลว ความคิดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายไม่รู้ว่าผู้เฒ่าหลี่เก็บซ่อนความลับอะไรไว้แต่ว่าเขียนเชี่ยไหลฟ้านี่คือ ไขความลับลูกเต๋าไม้ประหลาดได้รับคำชี้แนะจากสมบัติลับข้าได้รับเคล็ดวิชากระบี่และเทียมทานจากสำนักไทซานฝึกฝนสิบปีไม่สำเร็จหลังจากทะลวงโลกจึงได้ซ่อนมันไว้ในห้องใต้ดินของเจดีย์เหลยเฟิงรายละเอียดของสมบัติลับดังนี้กล่าวอีกในผู้เฒ่าหลี่ได้เรียนรู้ทักษะลับจากสำนักไทซานหลังจากละทางโลกก็มาอยู่ที่หมู่บ้านตู่คังหลังจากละทางโลกก็ยังไม่สามารถฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่และเทียมทานได้ดังนั้นจึงเอาไปซ่อนที่หางโจวหรือเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆมีเงื่อนงำซ่อนเต็มไปหมดแต่ข้าจะทำให้สำเร็จเองวันต่อมารับภารกิจสักสองสามอย่างแล้วค่อยไปที่หางโจวไม่รู้ว่าจะมีอันไหนน่าสนใจหรือเปล่าภารกิจอยู่ใกล้ๆหัวโจวหรือไม่ หากเจ้าต้องการภารกิจที่หางโจวข้ามีภารกิจหนึ่งที่จะแนะนำเจ้า ภารกิจระดับห้าดาวสำนักคุ้มภัยหลงเหมือนที่หางโจวมีสิทธิ์ถูกกวาดล้างทั้งสำนักในฐานะเป็นฝ่ายชอบด้วยกฎหมายและชำระภาษีตามกฎระเบียบสำนักมือปราบเทพมีหน้าที่คุ้มครองพวกเขาไปสืบหาความจริงและส่งข่าวกลับมาที่สำนักต้องคุ้มครองเด็กและคนแก่ในสำนักคุ้มภัยหลงเหมือนรางวัลภารกิจค่าประสบการณ์ ห้าพัน แต้มค่าตบะห้าร้อยแต้มเงินหนึ่งร้อยเหรียญทอง ค่าตบะห้าร้อยแต้ม เป็นอย่างไรบ้าง เย่เว่ยหมิง ยอมรับภารกิจสำนักคุ้มกันหลงเหมิน น่าสนใจจริงๆ เขาไม่ต้องการหนึ่งร้อยเหรียญทองกับเคสวิชากระบี่ระดับกลาง นี่เป็นเบาะแสจากสำนักคุ้มภัยหลงเหมิน ดิง ได้รับไอเทม จดหมายขอความช่วยเหลือจากสำนักคุ้มภัยหลงเหมิน ในวันที่สามของเดือน สำนักคุ้มภัยหลงเหมินได้รับงานคุ้มครองประหลาด พวกเขาได้รับงานคุ้มกัน โดยคุณชายอินจ่ายให้พวกเขามา สองพัน ตำลึง ซึ่งเป็นจำนวนที่ยากจะปฏิเสธ ข้อกำหนดมีเพียงอย่างเดียวคือ ส่งคนคนหนึ่งไปให้ถึงมือนักพจน์จางซานเฟิง สำนักอูตัง เมื่อพวกเรามาถึงตีนเขาอูตัง ก็ได้เจอจอมยุทธเจ็ดที่ปลอมตัวมารับคนผู้นั้น จากนั้นคนชั่วคนนั้นก็หักกระดูกต่อจนแหลกละเอียดด้วยเคล็ดวิชาดัชนีชิละหลองของสำนักเส้าหลิน ที่สำคัญบุคคลที่เรารับผิดชอบไม่ใช่ใครอื่นคือ ยุ่ยไต่เหยียนศิษย์สายตรงของจางซานเฟิงสำนักอูตัง สำนักคุ้มภัยหลงเหมินช่างโชคร้ายเสียจริงๆ อาจทำให้เจ้าสำนักอูตังและคุณชายอินขุ่นเคืองไปพร้อมๆกันได้ หังโจ เปิดใช้งานทักษะของเย่เว่ยเหมิง อาสำนักคุ้มกันภัยหลงเหมินถูกสังหารจนสิ้นแล้ว ไม่เหลือผู้รอดชีวิตสักคน เปลี่ยนแปลงภารกิจ ดูเหมือนว่าข้าจะมาช้าเกินไป ข้าน่าจะมาให้เร็วกว่านี้ ระดับภารกิจห้าดาว ตรวจสอบสาเหตุคดีล้างฆ่าโคตร สำนักคุ้มภัยหลงเหมิน คดีนี้เกี่ยวข้องกับสำนักเส้าหลินและสำนักอูตัง ซึ่งเป็นสำนักใหญ่ โปรดทำภารกิจอย่างระมัดระวัง รางวัลภารกิจค่าประสบการณ์ ห้าพัน แต้ม ค่าตบะ ห้าร้อย แต้ม เคล็ดกระบี่ระดับกลาง บทลงโทษหากภารกิจล้มเหลว ปรับเงินเดือนสามเดือน ช่วงเวลานี้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักหยาง นี่หรือภารกิจระดับห้าดาว เตือนความทรงจำ หยางไค่เสียชีวิต ด้วยเคล็ดวิชาดัชนีชีละของสำนักเส้าหลิน ช้าก่อน น้องชาย รอสักครู่ พวกเรากำลังทำภารกิจ ออกไปจากตรงนี้เถอะ พิจารณาดูแล้ว พวกเขาทั้งสองคนเป็นคนจากสำนักเส้าหลิน คงกำลังเคลียร์สนาม กล่าวคือ เมื่อผู้เล่นเข้าสู่พื้นที่ภารกิจ ก็ต้องเก็บเลเวลและกำจัดบอสให้ได้ รวมไปถึงอุปสรรคอย่างอื่น เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดปัญหา สิ่งที่สำคัญก็คือการไกล่เกลี่ย อาจจะทำให้ไม่เกิดการต่อสู้ได้ ขอโทษด้วย ข้าก็มีภารกิจเช่นกัน ทำไมถึงไม่ให้ข้าอาศัยอยู่ที่นี่เล่า งั้นหรือ เช่นนั้นก็ขออภัย เป็นไปอย่างที่คิด พวกเขาตอบแทนความสุภาพด้วยการโจมตีโดยไม่ลังเล อะไรกัน น่าเสียดาย พวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ข้าไม่เป็นอะไรมาก เขาแข็งแกร่ง พวกเขามองว่าข้าแข็งแกร่งแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรผีผามเลยจะดีกว่า อำนาจของกลไกการป้องกันภายในเกม เพื่อป้องกันผู้เล่นไม่ให้รู้สึกเกิดความเจ็บปวด จึงถูกปรับให้ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่หากปรับความรู้สึกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเจ็บปวดก็จะรู้สึกเหมือนของจริง ถือว่าระบบยังเห็นข้าเป็นผู้ชาย ค่าความเจ็บปวด ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่หากผู้เล่นได้รับความเสียหายมากเกินไป พลังก็จะเพิ่มขึ้นไปโดยไม่ทันรู้ตัว บัดซบ ตัดสินใจไม่ฉลาดเสียเลย ยอมแพ้เถอะ หากพวกเจ้าตายก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วนะ แม้ว่าพวกเจ้าจะไม่กลัวความตาย แต่พวกเจ้าก็น่าจะกลัวการทำภารกิจล้มเหลว อย่าได้ใจไป มองข้างหลังเจ้าสิ พวกเรามีกันสี่คน เจ้าจะทำอะไรได้ หนึ่งปะทะสี่ โอกาสชนะน้อยมาก หากพวกเขาปิดล้อมทุกด้าน ข้าก็อาจจะพ่ายแพ้ได้เช่นกัน ตอนนี้อูตังกับเซาหลินมีจอมยุทธจำนวนมาก มีทั้งจอมยุทธที่เป็นผู้เล่น และจอมยุทธที่เป็น เอ็น พี ซี เมื่อเทียบกันแล้วเป็นเจ็ดต่อสาม เอ็น พี ซี พวกนี้ก็ไม่เลว ชายหนุ่มจากอูตังแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ต่อให้สู้หนึ่งต่อเจ็ดก็ไม่ได้น้อยหน้าเลย สิ่งเดียวที่พอจะพูดได้คือ เขาเป็น เอ็น พี ซี หน้าใหม่ ด้านความแข็งแกร่งจึงไม่สูงมากนัก ที่พวกเขาหยุดมือเพราะแขกไม่ได้รับเชิญ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอกาสนี้ ผู้เล่นจากอูตังดังด้อย การโน้มน้าววาจาให้เป็นพวกก็ง่าย พวกเจ้ามาจากสำนักอูตังหรือ สหายเว่ยเหมิง บะหมี่มันโถ บุคคลผู้นี้คือจางซุยซาน เป็นหนึ่งในจอมยุทธแห่งอูตัง เขาไม่พอใจที่สำนักคุ้มกันภัยหลงเหมิน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ดี ส่งผลให้อื้อใต้เท้าเยี่ยน ถูกทำลายเส้นเอ็น นี่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เกิดการอาฆาต ยิ่งไปกว่านั้น ผู้คนคนผู้นี้ยังสามารถต่อสู้กับพระชั้นสูงจากสำนักเส้าหลิน ฉายาหยวนสามรูป และฉายาหุยสี่รูปได้อีกด้วย นอกจากนี้เขายังสารภาพกับอาจารย์อาหยวนอินแล้วด้วย สหายเว่ยเหมิง ก่อนหน้านี้ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ปฏิบัติกับเจ้าไม่ดีพอ พวกเราอยู่ฝ่ายเดียวกันไม่ใช่หรือ สหาย ข้าเป็นศิษย์จากสำนักอูตัง พวกเรามาที่นี่พร้อมกับอาจารย์ลุงห้า ตอนที่พวกเรามาก็พบว่าศิษย์จากสำนักคุ้มภัยหลงเหมินได้ตายกันไปหมดแล้ว ข้าได้พยานว่า ว่าท่านอาจารย์ลุงห้าไม่ใช่ฆาตกร จางสุยซาน เรื่องจริงหรือไม่ ข้าไม่ใช่ฆาตกร ยังไม่ยอมรับอีก ข้าจะทุบเจ้าเสีย เจ้าพวกโง่ จางสุยซานก็บอกแล้วว่า เขาไม่ใช่ฆาตกร การที่สำนักเส้าหลินตัดสินว่าเขาเป็นฆาตกร โดยไม่มีหลักฐาน มันก็ออกจะเกินไป เจ้าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด นี่ยังเรียกว่าความยุติธรรมอยู่อีกหรือ สิ่งที่เจ้า บอกข้ายุทธภพไม่ชอบสุนัขรับใช้ของราชสำนัก ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริง อย่าหุนหันพลันแล่น ฟังนี่ข้าพูดก่อนสิ ฟังข้าก่อน ข้าไม่ได้บอกว่าจางสุยซานไม่ได้ไม่ใช่น่าสงสัย แต่พวกเราไม่มีหลักฐานที่ชี้ว่าเขาเป็นฆาตกร ผู้คุ้มกันทุกคนเสียชีวิตด้วยอาวุธลับ คอพวกเขาถูกโจมตีอย่างด้วยกรงเล็บ สำนักคุ้มภัยหลงเหมินมีสมาชิกทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน คนส่วนใหญ่ถูกฆ่าด้วยอาวุธลับ มีเพียงไม่กี่คนที่ตายด้วยฝ่ามือ เด็ก คนแก่ และผู้ที่ไม่มีวรยุทธ์ ส่วนใหญ่ตายด้วยกรงเล็บทั้งสิ้น ทุกสำนักล้วนมีอาวุธลับทั้งสิ้น ไม่เว้นแต่สำนักอูตัง วิชากรงเล็บสะบั้นของสำนักอูตัง มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วยุทธภพ แค่ได้ยินชื่อก็หวาดผวาแล้ว แม้จางสุยสารจะไม่เคยฝึกฝน แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าศิษย์ของสำนักอูตังจะไม่ได้ฝึกฝนด้วย ภิกษุผู้โง่เขลา วันนี้ข้าจะจบชีวิตของพวกเจ้าลงที่นี่ ไม่ได้การแล้ว หาก เอ็น พี ซี ของสำนักเส้าหลินตายที่นี่ ภารกิจต้องไม่สำเร็จแน่ เปิดใช้งานทักษะของเย่เว่ยเหมิง เจ้าทำอะไร จางสุยสารใจเย็นก่อน อย่าได้ทำอะไรวู่วามเลย ในเมื่อตัดสินอะไรไม่ได้ ทำไมไม่มานั่งคุยกันดีๆล่ะ ลองพยายามตามหาเบาะแสก่อน พวกเราอาจจะพบความจริงก็ได้ วุ่นวาย นั่นใคร ตามไป บัดซบ จางสุยสาร ข้าอุตส่าห์แก้สถานการณ์ แต่เจ้ากลับคิดหนี ศิษย์พี่บะหมี่มันโถ พวกเราจัดการกับพวกเขาก่อน จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายตามมาในภายหลัง ความคิดดี จากที่วิเคราะห์กัน โอกาสน้อยมากที่จางสุยซ่านจะเป็นฆาตกร แต่นั่นหาได้สำคัญไม่ ตราบใดที่ข้าช่วย เอ็น พี ซี กำจัดจางสุยซ่านลงได้ ข้าก็จะได้รับรางวัล ดังนั้นความจริงไม่สำคัญ หากทำให้พวกเขาละทิ้งภารกิจนี้ได้แล้วก็ อะไรอะไรก็คงง่ายขึ้น พวกเราต้องกำจัดศัตรูของภารกิจนี้ ต้องจับตัวจางซุยซ่านพร้อมกับ เอ็น พี ซี เหล่านี้ให้ได้ โหมดปกติเลเวล เก้าสิบ เกมวีรบุรุษนิรันดร์ เอ็น พี ซี ถูกแบ่งเป็นสองรูปแบบ โหมดปกติกับโหมดภารกิจ ระดับ เอ็น พี ซี จะไม่สูงมากไปกว่าผู้เล่น หลังจากที่พวกเขาฟื้นคืนชีพ ไอเทมที่ drop ก็จะไม่ต่างจากบอส แม้แต่ระดับของบอสจะสูงกว่าผู้เล่น แต่ก็ใช่ว่าจะเอาชนะไม่ได้ โหมดภารกิจ เลเวล ห้าสิบ เช่นเดียวกับจางซุยซ่าในโหมดปกติ เขาอาจจะเป็นบอสเลเวล เก้าสิบ แต่หากอยู่ในโหมดภารกิจ เขาจะถูกลดเหลือเลเวล ยี่สิบ หากผู้เล่นร่วมมือกับ เอ็น พี ซี สักโหลหนึ่ง ก็ใช่ว่าจะไม่มีความหวังเลย ศัตรูของพวกเราก็มาอยู่ฝ่ายเดียวกันแล้ว เข้าร่วม เย่เว่ยเหมิงสามารถจัดการกับโจป้าได้ สหายเว่ยหมิง นี่คือวิชาระดับต้น เคล็ดกระบี่ลมวน ข้าขอมอบมันให้กับเจ้า แลกกับที่เจ้าจะละทิ้งภารกิจนี้ไป ขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่าน ความจริงยังไม่ถูกค้นพบ ที่สำคัญคือบทลงโทษของภารกิจนี้สำหรับข้าค่อนข้างเลวร้ายยิ่ง ข้าคิดว่าช่วยกันหาความจริงน่าจะดีกว่านะ ในเมื่อสหายเว่ยเหมิงกล่าวเช่นนั้น เช่นนั้นก็ทำตามนั้นเถิด แต่ว่าหากพบเจอเบาะแสอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าลืมบอกข้าด้วยล่ะ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ สหายเว่ยเหมิง ข้าคิดว่าติดตามเจ้าไปด้วย ข้าเป็นสหายของจางสุยซาน น่าจะพอช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง ภารกิจของผู้เล่นสำนักอูตัง สำนักเส้าหลิน ไม่ใช่ให้ฆ่ากันให้ตายไปข้าง แต่ปกป้อง เอ็น พี ซี ของตนเอง แม้ว่านี่จะเป็นเกม แต่การต้องเผชิญหน้ากับศพเหล่านี้ ก็รู้สึกโศกเศร้าเหมือนกัน ขอบคุณพวกนี้มากทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มได้ด้วยตำราลับ ไอเทมที่ข้าดึงมาจากศพส่วนใหญ่ เก็บตำราหลากหลาย ซึ่งกินพื้นที่หนึ่งช่อง แม้ว่ามันจะมีค่าไม่มาก แต่ก็สำคัญอยู่บ้าง เพื่อเพิ่มช่องว่างจำเป็นต้องใช้ตำราลับ พวกนี้เสียก่อน ตระหนักรู้มือทำครัว กับตระหนักรู้วิชาแพทย์ สองอันนี้น่าสนใจ เตือน มีคนอยู่ข้างหลัง มีคนนำไอเทมมามอบให้ข้าอีกแล้ว เมื่อปีที่แล้วข้าซื้อนาฬิกามา ถือว่าไม่ธรรมดา ต้องลองทักษะใหม่ เปิดใช้งานทักษะ เจ้า แข็งแกร่ง ข้าไม่คิดจะฆ่าเจ้า แต่การป้องกันของข้าถือว่าไม่เลวเลย ไว้พบกันไหม เจ้าเป็นใคร อย่าหนีนะโว้ย เปิดใช้งานเคล็ดกระบี่ เคล็ดกระบี่ไม่เหมาะที่จะใช้คู่กับแปดเก้าไล่ทันคังคก จดหมายจากนกพิราบ มีข้อความใหม่อ่าน ข้อความจากอินปูคุย จางซุนซานไม่ได้หลบหนีจากการต่อสู้ แต่เขาสังเกตเห็นว่ามีคนจากสำนักคุ้มภัยกำลังแอบส่องอยู่ในมุมมืด เขาจึงไล่ตามไป เพราะพลังยุทธเขาสูงกว่า ในบรรดาทุกคนมีเพียงเขาที่สังเกตเห็นคนผู้นี้ แม้จะไม่มีใครไล่ตามมัน แต่เราก็ยังหาเบาะแสได้ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หังโจว หากเจ้าสนใจที่จะเข้าร่วม ก็มาหาพวกเราตอนเช้าตรู่ อินปู่คุย หลังจากการต่อสู้กับชายชุดดำ ความมั่นใจของข้าก็เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสังเกตการสังหารศิษย์จากสำนักคุ้มภัยหลงเหมิน ไม่ใช่ซุนซ่านและศิษย์จากสำนักอูตัง นอกจากนี้พวกเขาทั้งสองยังมีเป้าหมายเดียวกันด้วย คือการตรวจสอบความจริงคดีสังหารหมู่สำนักคุ้มภัยหลงเหมิน การร่วมมือกับสำนักอูตังเป็นทางเลือกที่ดี แล้วเจอกัน ยอมรับ ทะเลสาบเจดีเหลยเฟิง อีกนานกว่าจะถึงเวลา เรียนรู้ตำราลับก่อนดีกว่า ข้าจะได้แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น ปีศาจทะเลเลเวลสิบสอง ปีศาจทะเลเลเวลสิบ เตือน มีคนอยู่ข้างหลัง มีคนมาแจกค่าประสบการณ์ให้ข้าอีกแล้ว มากเกินไปแล้ว